สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูซูโม่ลากรถกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับมาดูน้องๆนะครับว่าไหนครับซูโม่อยู่ไหนครับซูโม่ขอเชิญดูซูโม่นะครับสวัสดีครับซูโม่โอ้โห เอาวันนี้เป็นไงฮะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ
โอ้โหเต็มที่ไหม
จะมาทดสอบพละกำลังของผมครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆอ่ะไหนรถคันไหนไปดูรถที่จะลากหน่อยดิ
นี่ครับ
โอ้โหเนี่ยเหรอรถเก่งคันนี้เหรอ จะลากได้กี่กิโลเนี่ย
ไม่รู้ครับ ต้องไปเดาอะไรครับ
เอาไปยืนดูดิเก๊กท่าหน่อยดิ โอ้โห สุดยอดเลย นี่พละกำลังดูว่าจะมีกำลังขนาดไหนจะลากรถไป ประมาณ500 เมตรนะครับ
โอ้ ได้แล้วจุ๊บ
โอเคยกนิ้วหน่อยขึ้นหน่อยแล้ว อ้าวขอเสียงกองเชียร์หน่อยกองเชียร์มาทางนี้เลยกองเชียร์อยู่ไหนวิ่งมานี่แล้ว อ้าวกองเชียร์หายไปหมดอ้าวไม่มีเพื่อนเชียร์เลย
แล้ว
อ้าวกองเชียร์เร็วมานี่เร็ว มาหน้ารถเลยหน้ารถเลยมาที่ มายืนหน้ารถเลยกองเชียร์
พี่กันไปถ่ายดิ
เอาครับตอนนี้นะครับก็จะมาชมบรรยากาศสดๆนะครับการ ซูโม่อายุเท่าไหร่ครับ
10 ขวบครับ
โอ้10 ขวบเองนะครับดูเนี่ยนะน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
67ครับ
ดูนะน้ำหนัก67นะครับนี่ครับจะมาลากรถเก๋งนะฮะเราจะมีเชือกนะครับ
รถเก๋งประมาณ1 ตันกว่าครับ
เฮ้ยเอาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเอาจัดการเลย เอาเลยเข้าเลย
ไปลอยบ้าน
มาดูนะครับว่าวันนี้นะครับ เอามาตรงๆหน่อยตรงๆหน่อย พร้อมหรือยังเอาช่วยกันนับหน่อยเร็ว
พร้อมแล้วครับ
1 2 3เอากองเชียร์เฮหน่อยแล้วโอ้โหไหวไหมเอ้ย เอ้ย ออกเสียงหน่อยซูโม่ออกเสียงเลย ออกเสียงหน่อยแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้รถขยับมาแล้วนะ เอาทำมือยังไงทำมือยังไงให้แข็งแรงหน่อย โอ้โหลองแล้วมาแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับนี่ก็ดึงได้มาประมาณ50 เมตรแล้วนะครับ เอาแล้วครับโอ้โหนี่แข็งแรงจริงๆนะ มาดูนะครับ เอาเลยครับพละกำลังดูกองเชียร์นะครับเชียร์ตามนะตอนนี้ นะครับติดตามได้นะครับช่องวอน Channel นะครับโอ้ยพอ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 เบรกเบรก โอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ เดี๋ยว ขอเสียงตบมือให้หน่อยยกนิ้วหน่อยเลย สุดยอดจริงๆนะครับ